สำหรับคลิปนี้นะผมมีพระสององค์มานะต้นคลิปนะอยากให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะฮะ ตัดทองออกไปตัดกรอบพลาสติกออกไปนะฮะของแท้ กรอบ พลาสติกก็มีนะฮะพระเก๊ ขอบทองก็มีนะกรอบทองก็มีนะครับผม นี่นะฮะลองทายกันเล่นๆนะครับผม องค์ไหนเก๊องค์ไหนแท้นะฮะ เพื่อนๆมีคำตอบในใจยังนะฮะถ้ามีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปกันนะฮะว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องโอเชียงราก ช่องที่ศรัทธาในพระเครื่องพระบูชาและเกจิอาจารย์ และยังพาท่านไปตามหาพระเครื่องในวัด ในสนามพระและนอกสนามพระ สวัสดีนะท่านผู้ชมที่ติดตามช่องโอเชียงรากนะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะที่แวะเวียนเข้ามาชม คลิปในช่องเรานะครับผม แล้ววันนี้นะผมมีพระปิดตารุ่นหนึ่งนะครับผม ของวัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นพระปิดตารุ่นยันดวงเล็กนะครับผม ซึ่งได้รับความนิยมณขนาดนี้นะผมเป็น พระปิดตาอันดับต้นๆนะครับผมของวัดประดู่ฉิมพีนะที่ได้รับความนิยมสูงและมีราคา ค่อนข้างเริ่มเริ่มมี ราคาค่อนข้างแพงนะณตอนนี้นะผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหรือว่า ปิดตา สามไตรมาสนะครับผมปิดตาปลุกเสกซึ่งปลุกเสกสามไตรมาสนะฮะ พระรุ่นนี้นะผมสร้างพร้อมกับพระปิดตา จัมโบ้สองนะผมสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผมและปลุกเสกนานถึงสามไตรมาสนะครับผม ซึ่งออกให้บูชาในปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งหลวงปู่โต๊ะนั้น ได้ปลุกเสกยาวนานถึงสาม ไตรมาสเลยทีเดียวนะครับ พระปิดตารุ่นนี้นะผม สร้างขึ้นสองเนื้อนะผมและที่เอามานี่คือเนื้อผงใบลานนะผม และอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อผงธูปนะฮะซึ่งสร้างน้อยนะผมจำนวนสร้างของเนื้อผงธูปนะฮะ สร้างจำนวน สองพัน องค์นะผมแล้วก็ เนื้อใบลานนะที่ผมถืออยู่นี่นะฮะสร้างจำนวนประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์นะฮะถือว่าเยอะนะแต่ ก็ยังได้รับความนิยมนะเยอะแต่ไปอยู่ต่างประเทศเยอะนะครับผม สภาพสวยๆนะครับปัจจุบันก็เริ่มหายากขึ้นนะผม เนื่องด้วยนะผมราคาที่ แพงนะเริ่มแพงนะจึงทำให้มี ของเก๊ของเลียนแบบออกมาเยอะพอสมควรนะผมก็ควรศึกษานะฮะก่อนสะสมนะผมคิดว่า ควรจะ ศึกษากับผู้ที่ เล่นสายนี้นะผม แล้วก็ ควรจะได้เห็นของแท้ก่อนนะครับผมก่อนเช่าบูชาหรือไปขอพี่ๆนะครับแบ่งปันท่านที่ว่ามีเก็บสะสมนะครับผม แล้วก็ ขอเขาได้ดูนะครับผมเพื่อจะได้เป็นแนวทางนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมวันนี้ผมมี ของแท้แล้วนะ ก็มีของเก๊มาด้วยนะครับผมวันนี้เจอของเก๊มาหนึ่งองค์นะฮะนี่ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของเก๊ก่อนนะฮะผม นิ้วนะฮะ นิ้วเท้านะฮะ ยันนะครับผมนี่นะดูเผินๆด้านหน้านะครับผมพิมพ์ทรงนั้นชัดนะฮะ นิ้วเท้านี้ติดครบทุกนิ้วนะฮะ นิ้วมือนะติดนะฮะ ดูเผินๆนะฮะ คนไม่เป็นนะคนไม่เห็นของแท้นะฮะ โดนนะฮะผมอย่างนี้ถือว่าเป็นพระฝีมือนะฮะ ต่างกันยังไงนะผมเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะเนื้อนะ จะออกเขียวๆนะของเก๊นะ ของแท้จะมีมีเรียกโซนเขียวขี้ม้าก็มีนะแต่ไม่เขียวอย่างนี้นะอันนี้ ออกเป็นเหมือนดินน้ำมันนะผม ผิว เนื้อออกเป็นดินน้ำมันนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะฮะ แต่ถ้าดูด้านหลังเนี่ย ต่างกันชัดเลยนะครับผมยัน ยันตื้นมากเลยนะครับผมตัวหนังสือวัดประดู่ฉิมพีนั้นตื้นหลวงปู่โต๊ะนี่แทบไม่ติดเลยนะครับผม ซึ่งของแท้นะครับผม เดี๋ยวนะกล้องจะซูมเห็นไหมนะ นี่นะฮะ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะฮะคำหลวงปู่โต๊ะนั้นเป็นร่องลึกลงไปนะฮะ นี่นะฮะวัดประดู่ฉิมพีนั้นก็เป็นร่องลึกนะฮะเดี๋ยวดูของ เลียนแบบนะฮะนี่ดูข้างหลังเลย ตื้นนะฮะเป็นร่องเหมือนกันนะแต่ตื้นนะเป็นเหลี่ยมด้วยนะครับ บางตัวนั้นอ่าเป็นร่องแบบว่า แบนๆเลยนะไม่ลึกนะผมเนี่ยของว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ นี่นะฮะเห็นชัดเลยนะฮะ พยายามทำให้ปิ้นเหมือนกันนะฮะ นี่คือของเก๊นะฮะนี่ของแท้นะฮะช่วยดู ความคมชัดตัวหนังสือเนื้อนะฮะเนื้อหาผิดกันนะฮะ ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้านะฮะดูนะด้านหน้า อ่าในบล็อกของทูบนะฮะ สังเกตนะปลายหูนะถ้า ถ้าถ้าแบบ อ่าสวยๆนะจะเป็นขีดนะวิ่งปลายหูนะวิ่งออกทะแยงสองเส้นนะครับผม นิ้วนะนิ้วนิ้วนิ้วความคมชัดดูนิ้วนะฮะ กล้องผมไม่ชัด นี่นะฮะ เป็นแท่งนะฮะ สังเกตหูนะผม คมนะฮะขอบหูนะฮะคมนะฮะ ปลายหูนะฮะ พาดบ่านะครับผมเดี๋ยวดูของเก๊บ้างมีไหม มีนะฮะแต่ว่าไม่คมนะฮะเป็น เหมือน ก้อนๆนะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นแท่งๆแต่ว่าไม่แท่งแท่งไม่คมเหมือนกันนะฮะดูนะฮะ ขอบหูนะฮะดูนะฮะ ถ้าคนไม่ไม่เคยเห็นของของของแท้นะโดนเหมือนกันนะผมเนี่ย เส้นเกษานี่โอ้สวยกว่าของแท้นะ พยายามทำให้มันสวยกว่าของแท้นะ ปลายนิ้วนะผม ปลายนิ้วเท้านะฮะส่วนมากนะฮะยันดวงเล็กนะติดจะ ถ้าถ้าองค์สวยๆนะติดครบนะฮะแต่น้อยนะฮะส่วนมากจะติด กลม ไม่ค่อยครบนะฮะเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่อ๋อเขาเรียกพิมพ์นะฮะที่พิมพ์นะฮะกดหลายๆครั้งนะฮะมันจะ อ่าทำให้นิ้วไม่ค่อยติดนะฮะ นี่นะฮะ แต่ดูของเกนะฮะติดครบทุกนิ้วเลยนะฮะผมโอ้โหแม่เท้านั้นใหญ่มากเลยดูนะฮะ ซึ่งของแท้นั้นนะฮะนี่นะฮะเป็นจุดเหมือนไข่ปลานะกลมๆนะฮะ อันนี้คือส่วนตัวนะผมที่ผมเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ เทียบกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนี่ยดูกันชัดๆนะผม ความแตกต่างนะผมขอบ ขอบนะเดี๋ยวนี้ขอบปลิ้นนะฮะทำออกมาได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าคราวนี้ปลิ้น ปลิ้นนะฮะจะไม่เหมือนกันก็ตรงที่ว่า ข้างบนเนี่ย ถ้าเป็นของแท้นะจะมีปลิ้นข้างบนเนี่ยเยอะนะฮะเป็นงองององุ้มงุ้มออกมานะฮะผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมผมว่าควรศึกษานะผมเดี๋ยวนี้พระมูลค่า เพิ่มขึ้นและแพงขึ้นนะผมก็ อยากให้เพื่อนๆนะฮะได้ศึกษาก่อนนะสะสมนะผม จากผู้รู้นะผมก็นอกจาก คลิปผมแล้วก็ ไปดูคลิปอื่นๆนะเพื่อประกอบ ความรู้นะฮะจะได้ไม่โดนนะฮะผมเพราะว่าพระ เดี๋ยวนี้นะหายากนะถึงจะสร้างเยอะก็จริงนะฮะผมแต่ ด้วยมูลค่านะก็เลยทำให้มีการเก๊ออกมานั้นเยอะมากเลยนะผมอันนี้คือพระที่ผมเอามาเทียบให้ดูนะฮะ ขอบคุณนะผมสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะผมและคลิปหน้านะผมจะมี พระเกจิ รูปใดนะฮะรุ่นใดนะผมมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ชมกันนะผมฝากกดติดตามกด subscribe นะผม กดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะผมโอเชียงรากนะผมขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ